เบิ่งพี่น้องมาเยี่ยมพี่น้องคนงานไทยครับ
โอ้เชิญครับเชิญเชิญเชิญ
ครับผมเชิญเชิญเชิญ
ฮัลโหล เฮ็ดหยังกันครับนี่
ครับผม โอ้นวดครับ
นวดเอากันครับ
เอา
พากันเมื่อย
อีหยังนี่
นวดนวดนวด
นวดไอ้คลายเส้น
ห่วยเป็นเอาคักแน่นะครับ
เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกันลูกพี่
เฮ็ดงานไอ้ บ่ได้หยุดครับมื้อนี้
แล้วก็เฮ็ดคือเลย
พากันจุ่มเลยแหล้ว
โอ้พี่น้องบางเรื่องเฮ็ดงานคักแน่จะได้นวดเอากันครับพี่น้อง
โอ้ครับ งานหลายครับมื้อนี้บ่ได้หยุดเลย
บริยุทธ์
เออ
พากันเคียงขาเคียงเอวยางหมดมื้อมื้อนี้
สองสามนะ
บ่าวจิกว่าซั่นครับพุ่นน่ะ
ขึ้นเน็ต ไลฟ์สดติ
บ่ครับเฮ็ดคลิป
บ่ โอ้ จุ่มครับพี่น้องจุ่ม
ยังบ่ได้พากันหยุดบ่ครับเดี๋ยวนี้วันเสาร์ก็ได้
บ่ได้หยุดครับมื้อนี้เขาให้ไปขึ้นเน็ตแอปเปิล
โอ้
เพื่อที่เอาให้แล้วพุ่นเด้ล่ะบ่แล้ว
เออ
พากันล้าแฮง มันร้อนนำนะมื้อนี้
เออฮ้อนอีหลีครับมื้อนี้เอาแฮง
ปกติวันเสาร์หยุด
ครับ
เพิ่นอยากแล้ว วันอาทิตย์พุ่นน่ะนายจ้าง
เอาเราเป็นมีหมอนวดประจำตัวอยู่ตอนนี้คือจั่งใดครับ
โอ้โฮ
ครับผม
เปลี่ยนกันครับ
เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกันโอ้
คนละไอ้ครึ่งชั่วโมง
คนละครึ่งชั่วโมง บ่ให้รับจ้างกันตั่ว
บ่
บ่ครับ
บ่นะแต่เปลี่ยนกันเอา
เพิ่นว่าสิจ้างเราอยู่
เออ
ว่า ชั่วโมงหนึ่งสิเอาจักบาทโอ๊ย
เออ
เปลี่ยนกันแล้วผู้หนึ่งก็เมื่อยคือกันเนาะ
ต่างคนต่างเมื่อยครับ
เออ เออจั่งซี้ล่ะพี่น้องเบิ่งดูครับอยู่นำกันบ่มีผู้หญิงเด้เฮ็ดจั่งใดเนาะบ่มีหม้องไปนวดเด้เฮ็ดจั่งใด
โอ้นวดกันเอากันจั่งซี้ล่ะ
อ่า
แต่ว่าถามว่าอั่นหม้องนวดแผนไทยเพิ่นก็มีอยู่เดะแฮ่งอยู่ในเมืองพี่น้องไกล
มี
ครับ
อยู่ไสล่ะ
พูดแล้วครับไทยฟ้าก็มีเทลอาวีฟก็มีไทบีเรีย
ไซบีเรีย
ไทบีเรียมีบ่ของไทย
บ่รู้คือกันน่าสิบ่มีครับ
บ่น่ามีครับใกล้เราสุดคือไทบีเรียบ่เห็นดอกแต่อั่นเอคาตาบ่น่ามีครับ
คาสโมนา
ครับมีอยู่
อ๋อ
เบิ่งพี่น้องนี่เบิ่งดูเอาคันเอากันนะครับ
อืม
โอ้มีแฮงครับพี่น้องมีแฮงคัก
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
เออ
คลายเส้น
บ่เฮ็ดก็บ่ได้เมื่อยบ่ไหว
มันย่างว่าเป็น50กิโลพู้นล่ะ
โอ้
เอาเฮ็ดหยังครับมื้อนี้
วะมื้อนี้
เฮาบ่ได้นั่นคือเน็ตคือเก่าแหล้วครับ
ขึ้นเน็ต
เน็ต Apple
ก็ย่างกลับหน้ากลับหลังน่ะติ
แม่น เข้างานแต่ละมื้อก็
โอ
ตี 5 ครับเลิกก็6 โมงแลง
้ป๊าด 6 โมงแลงเลิกไปพี่น้อง
<laughs> ผมมีเวลาพักเลย
จักชั่วโมงละมื้อหนึ่งตี 5ฮอด6 โมงแลงนี่10 เท่าใด
โอ้
เท่าใด
13
12 13ครับแม่น
13 12 พู้นนะ
ป๊าดพี่น้อง10กว่าชั่วโมงพู้นเดะ12 13ชั่วโมง
แต่มันเป็นงานเหมาครับ
ครับเหมาเอาเลยติ
ครับเหมาเลย
พู้นน่ะนวดคั้นเอากันครับบีบเอากันนะครับน่ะ
คันแล้วนี่ก็ส่วงดอกแล้วเน็ตแล้ว
ครับ
แล้วเน็ตแล้วก็รอเก็บหมากบัดนี้
อันเหมาอันจั่งซี้มันได้หลายปานใดครับนี่มื้อหนึ่งนี่
โอ้ได้เท่าใดปลัดไล่เพิ่นฟังดู
ให้พี่น้องฟังหน่อย
เป็น ตารางเมตร
มื้อนึงมันเป็นเขาให้คิดเป็นคิดพื้นที่หนึ่งเอ อะไรเขาที่คือผมเคยเว้าไอ้ตัดแอปเปิลนะไอ้ตัดแอปเปิลนะครับแม่น
เป็นพาเป็นพานั่นบ่ ครับครับเป็นแถวเป็นแถวนั่นบ่
ดูน้ำหนึ่งเขาเอิ้น
เออ
หนึ่งดูน้ำไอ้1,000 ตารางเมตรนะครับ
ครับ
เขาให้พื้นละ200เช็ค
อืม มื้อนี้จะได้จักผืนไปนี่ครับเอาเฉพาะมื้อนี้
200 เชคเกล
ไป20ครับมื้อนี้
มื้อนี้24แต่ว่าเฉพาะขึ้นซื่อๆนะครับ
24
อ๋อบ่ทันมาทันหยัง
บ่ยังบ่มัดอันนี้เราต้องรวมมัดพร้อม
ขึ้นไว้ ผืนละ 100เช็คเอ้ยผืนละ200
ครับตีไปก็ ครึ่งนึงครับเพราะว่าผู้ผมสิแบ่งกันแบบ ขึ้นนึกขึ้นกับเตียวพื้นละ
ครับ
100มัดอีกจากพื้นละ100เสียหน้าแบ่งกันบ่รู้ว่าแต่ละมื้อแต่ละคนสิ
อืม
ว่าแล้วอย่าดัดดูหลาย
ไผสิได้ไปแน่นะครับ
ครับครับแบ่งกัน
24 พื้นก็2,400
ครับ
11คนครับไปมื้อนี้
โอ้ก็จะตกเกือบโอ้
ก็ตกลงก็ บ่อันนั้นปานใด กับมันเฮ็ดยากพร้อมครับ
เฮ็ดยากพอมันบ่
เน็ตมันเก่ามันขาดนะครับ
ครับ แต่ก็ได้อยู่แล้วติมื้อละ400-500ถึงบ่ครับ โอ้พี่น้องตกเลขเด้อครับหารเอาเด้อ
ปกติก็ถึงอยู่ครับแต่ว่ามื้อ
นี่ประมาณ
ต้องเบิ่ง
นี้ไปอันนั้นพร้อม
สิ้นเดือนค่อยสิรู้รวมหมดนะ
ผมก็บ่
ครับ
คือว่า
อืม
แต่มันก็มีมื้อได้บางมื้อก็ 3 ชั่วโมงบางมื้อก็มันก็เกินชั่วโมงอยู่แล้วครับ
มื้อได้แหน่มื้อบ่นั่นนะ
ครับครับ
ก็คุ้มอยู่ดอกงานเหมา
ถ้าเปรียบเทียบเฮ็ด
คุ้มอยู่
คุ้มอยู่คุ้มเมื่อยอยู่
คุ้มเมื่อยอยู่บ่ครับคุ้มค่านวดอยู่บ่
ครับผม คุ้มค่าเมื่อย ค่านวดอยู่
<laughs> โอ้คักขนาด
ว่างหั้นก็ เดือนว่างหนึ่งก็ได้อยู่เดะล่ะ
ครับ
เทิงดอกไม้เทิงงานเหมาก็ เขาเจ้าได้9,000กว่าอยู่
บ่อ๋อ
ไม่น้อยได้9,000 9,000 เท่าใด
อืมแม่น
ครับ
9,400 9,400 เช็คเกอร์
9,400 ครับไอ้จิกเดี๋ยวได้ไปเลย
ของเราเก้าพอดี
โอ
9,000โอ้้เจ๊กเด้อครับ
ผมได้อะไรนะพี่
โต 87
87ครับ
อืมโอ้พี่น้องมีแต่หลัก80,000ขึ้น90,000พู้นนี่แต่ละคน
โอ้แต่ว่ามัน
แต่ประเภทเฮ็ดงานนี่โอ้ยเนาะ
ก็ โอ้เฮ็ดงานโซตายกันล่ะครับกว่าสิได้เงินเขา
ครับ เฮ็ดงานจั่งซี้เมื่อยแรงก็
บ่ฮอดบ่มีเวลาใช้ได้ใช้เงินบ่ได้ขึ้นช็อปเลยครับ
กินหลายอีกเด้อบัดนี้ ครับ
ไข่ซื้อของซื้อไข่บ่ได้ไปซื้อเลย
เออแต่ว่าบัดยาม ประเภทเครื่องดื่มนี่ก็บำรุงกันล่ะติ
ครับ
ให้กินคือกันล่ะพี่น้องบ่ว่าได้หลายเพิ่นก็กินคือกันเดะครับ
ครับ อืม
กินคือกัน
บ่กินบ่ได้ครับ
อืม
น้ำบงน้ำหวานเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เรานี่เรา
น้ำหวานนะ
เออ
ปฏิเสธบ่ได้ดอกครับแก้เมื่อย
M100สปอนเซอร์ไป
ครับ
แอลกอฮอล์ก็
อืม
ก็มีแหน่
บางๆบ่ปานใด
ครับ
บ่ปานใดโอ้ตอนนั้นเลิกงานมาพุ่น
กินหนักบ่ได้คือช่วง บ่คือช่วงหน้าหนาว
ครับ
บ่อันนั้นปานใด
ช่วงหน้างานงานหลายครับช่วงนี้
คักขนาดจนได้นวดเอากันพู้นล่ะพี่น้องเอ้ยได้เงินดีคักอยู่ดอกแต่ว่าแฮ่งเมื่อย
ปวดมือ
ครับแดดมื้อนี้ปะป๊าดโอ้ย
มาครับทางหน้า
บ่แม่น
ก็ส่ำกันกับบ้านเราล่ะมาโลดครับ
ครับทางหน้าทางหน้า
ครับ
แต่ว่า ได้เงินคุ้ม
ได้เงินคุ้มคุ้มกว่ากันเหมือนก่อนเนาะ
คุ้มเมื่อยอยู่ดอก ครับบ้านเราก็เมื่อยคือกันล่ะ
ครับ
โอ
นี่แหละพี่น้องวิถีชีวิตครับ
้
ของพี่น้องแรงงานไทยเรา ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับนี่ เลิกงานมาก็บ่แม่นธรรมดาครับห้องไผห้องมันมีคู่ไผคู่มันก็เอาช่วยกันไปครับ
อืม
ผู้ใดมีฝีมือติ
บ่ฝีมือลางเที่ยก็เบิ่งใน YouTube เอาเขานวด
เออๆเฮ็ดจั่งซี้เด้อติ
ครับ
เออ
เขาให้นวดจับหม้องหั้นหม้อง
เออ
เจ็บวังนั้นวังนี้จับวังไหนแต่
นี้จั่งซี้เด้อก่อน
ปวดเอวเฮ็ดจั่งใดติ
ว่ากะ
เออบ่ได้เอาเฮ็ดจั่งใดไอ้ตามหลักนะย้านผิดหลักนะ
นวดจั่งใด เออๆครับ
<laughs> อ้ายนวดไปแล้วย่างบ่ได้ยากอีก
<laughs>
ต้องเบิ่งศึกษาไปนำทฤษฎี
เอ้า โอ้นี่คือแปดโอเค
ครับ
อะไรครับ
ของพี่คือ
โอ้ยหนุ่มแข้งทองเนาะ
อืม <chuckles>
<laughs> ย่างหลาย
นวดไปนวดมาบ่ทำท่าท้วงว่ามื้อนี้คือตึงแต่ลูกพี่ต้องมีแนวแก้หรือหยังจั่งว่า
โอ้
<chuckles>
บ่ไหวแล้วครับ
มื้อนี้บ่นะครับ
พู้นน่ะครับเอาพู้นน่ะจักนาทีแล้วครับนี่
เอาคนละ
โอ้คนละ 30
เออ
30 นาที
นาที
เออเพิ่นจับเวลาอยู่นี่
ตอนนี้
เหลือจักนาที
เหลืออีก ตอนนี้7แล้วเหลือ
ฮอด15
8นาทีครับ
เอ้ยอย่าโกงกันเด้ออย่าโกงเวลากันเด้อ <chuckles>
8 นาทีเหลือ 8นาที
โกงบ่ได้ดอก
นวดเอากันครับพี่น้องพู้นน่ะเลิกงานมาก็จั่งซี้ล่ะครับ <chuckles>
จิกไอ้เดียว
อีกเดียว <chuckles> โอ้คักอีหลี
หยุดงานบ่ครับมื้อนี้
บ่ครับเพิ่งอั่นเลิกมาสิเข้าดึกนี่แหละครับ
อ๋อ
โอ
เอาเลยอั่นไปเมี้ยนกระเป๋าครับไปเมี้ยนกระเป๋าอั่นเฮ็ดงาน
้
กระเป๋ามาแต่ไทยพู้นล่ะมาซอกกระเป๋าโอ้ยจักถุงมือจักหน้ากากอนามัยจักอั่น
โอ้ยวางท่าใดเอาวางไหน
ป้องกันสารเคมีแหม
อา
สิกลับบ้านแล้วบ่ทันใช้จักอย่างงานอยู่เลยเอามาแจกเขาเจ้าเสื้อผ้าลงมาแจกน้องนุ่งเขา
บ่ทันได้
อืม
ค่าคือกลับเดือนหน้าซั้นเดะครับพู้นแหล้ว
โอ้
5 ปีแล้วเดะ
เอาเดือนหน้ากะ
ครบ5 ติ
ครบ 5แล้วล่ะครับ
เออไปพี่กับผมจริงๆเนาะ
ไอ้จิกกับอีก
มิถุนา
15มื้อก็ครบ5 ปีตั่วนี่ไอ้จิกนี่
แม่นครับ
อีก15มื้อก็ครบ 5 ปี
มิถุนาแม่น
ครับ
มิถุนาก็ครบ
ส่วนผม28มิถุนาครับครบ5 ปี
โอ้เดือนหน้า
อ้ายแหล้ววันที่15มิถุนานี่
เดือนหน้าก็ครบห้าเลยตัว
ครับเดือนหน้าครบ5งานสวนงานฟาร์มลองเบิ่งครับเพิ่นสิให้กลับจั่งใดงานสวนเพิ่นก็ไคอยู่เดะ ช่วงนี้หน้างานเพิ่นไปยืดแหน่บ่
บ่ว่าเพิ่นก็
แล้วแต่ช่วงคนมา
ออฟฟิศว่าบ่ให้
บ่ได้น่าสิบ่ได้แล้วครับ
แต่เก่ามันโควิด
แม่นบ่ ครับ
ไอ้เขาเจ้าอยู่ได้อยู่
อืมกับ
อืม
5 ปี6 เดือน7
คนใหม่
ครับ
เดือนเมื่อล่ะคือว่าบ่มีเที่ยวบิน
อืม บ่กับคนใหม่มา
ครับ
ครับ
บ่ได้เนาะ
คนใหม่มาบ่ได้
คนมา
อืม
แต่ว่ารอบนี้มันก็คือว่าเข้าสู่ สภาวะปกติแม่นบ่ล่ะบ่ได้กักตัวกักหยัง
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ป่ะ เอาวางไหนอีก
ไทเราล่ะคนใหม่สิมาใหม่บ่ครับนี่
นายจ้างก็อยากได้คนเก่าอยู่
เออๆนายจ้างจั่งใดอยู่
ครับ แต่ว่าเพิ่นก็ออฟฟิศเขาบ่ให้นะ
เอาวางไหนครับ
อืม
คนเก่าบ่กลับ
แบบไหนแบบไหน
คนใหม่ก็มาบ่ได้ว่าล่ะตกค้างกันหลาย
อืมเว้ายาวเด้อครับเวลาไหลเรื่อยๆเด้อครับเว้ายาวเด้อติ <laughs>
มา
โอ้ท่านี้ไม่ต้องหันมาข้างนี้
บ่
เออมีท่าพร้อมเอ้า
ต้องดัดจักหน่อยดัดขา
มีท่าพร้อมเอ้า
ได้เลย ราคา
เออ
เออ เอาพี่น้องเฮ็ดกันเนาะ
โอ้เบิ่งเอาเลยครับพี่น้อง
<chuckles> สิได้มาเมืองนอกติ หนักอีหลีครับพี่น้อง6 โมงตี 5แหมป๊าดเฮ็ดคักเฮ็ดแน่แต่ทันได้แจ้งพู้นน่ะ
ตี 5ตื่นก็ต้องตี 4 เฮ็ดกับข้าวกับน้ำตี
เออตื่นตี 4
4ลางเที่ยบ่ทันเด้อครับต้องตี 3พู้นแหล้ว
โอ้ตีสี่บ่ทัน
ครับ
นี่ก็ตี 3 กว่า
ตี 3 ครึ่ง
อื
มานึ่งข้าวเฮ็ดกับข้าวแม่นบ่ล่ะเตรียมห่อข้าว
ม ครับ อืมๆ
ตื่นตี 4มันก็สิฉุกละหุกนะ
ครับคนมันหลายเนาะ
ครับเตากงเตาแก๊สห้องนอกห้องน้ำ
อืม
ครับแม่นอยู่ดอก
ก็ต้องต่อคิวกัน ผู้ใดตื่นก่อนก็สิได้เปรียบเนี่ย
อืม
อืมแล้วก่อน
อืม
<laughs>
ลางคนก็แล่นหูหลับตับไป <laughs> ตื่นสาย
เห็นสวยติ
แล้วมันเมื่อยมันล้านำเนาะ
ครับ ไทเฮา
อ่ะ
มันก็บ่อยากลุก
มีอั่นข่าวๆน้องใหม่สิมาใหม่อีกบ่ครับนี่ไทเฮาอยู่แถวเฮานี่
อ้าว คือบ่ทันเห็นว่าจั่งใด
ยังบ่ได้ว่าจั่งใดนะครับยังบ่เห็นยัง
ครับ ว่าจั่งใดติ
ว่าคนเก่ากลับหว่างหนึ่งอะน้องกาว
ครับ
ถ้าก็กลับ
กลับหว่างหนึ่งอะ
อืมกลับก็ซั้นอาทิตย์เดียวหนึ่งเนาะ
ครับ
แม่นครับ
ครับ
ก็รอเบิ่งเงิน ฮอดไทยนั่นล่ะ
อืม
แต่ว่าสลิปเงินเดือนประมาณเท่าใดล่ะ หักรายจ่าย
30,000
38,000
36,000บ่หกหรือแปด
38
38 38,000โอ้ยหลายอยู่
สลิป
ก็48,000พู้นแหล้วครับว่าจั่งซั้น
ก็ติดตัวไป
อืมเพื่อเงินเดือนให้เพิ่นอีก
ครับมันเด้อครับ
ติดตัวไป10,000แล้วบ่ล่ะ
ครับ
อืม ค่าเครื่องบินอีกเด้
อืมค่าเครื่องบิน
2,600
อืม
2,600
แต่นี่สิได้กลับพร้อมกันครับอ้ายผู้นอนให้เขานวดให้น้องเขานวดอยู่นี่ก็สิกลับก่อน
เออก็ได้กลับพร้อมกันล่ะ
แต่เพิ่นให้กลับไปพักเที่ยหนึ่ง ส่วนผมสิกลับหลังอ้ายเลาอาทิตย์หนึ่งนี่ก็คือผมบ่ได้กลับไปพักจักเที่ย ก็รอมันสิได้เปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งได้ครับว่ามันจั่งใด
อืม ครับผม
นะครับ
อืม
ระหว่างงานสวนกับงานฟาร์มพร้อม เพราะสวนก็พี่น้องเห็นหลายแล้วล่ะ
ของผมกลับเดือนหนึ่งกลับพัก
เออ กลับไปพักเดือนหนึ่ง
รอบหนึ่ง
ครับ
มา
นั่นหมดเวลาแล้วบ่
ได้
ฮะคือเร็วแท้
ได้ยัง ยังทันได้มา
<laughs> โกงกันติติ
โอ้ยบ่โกงบ่โกง พี่ต้องหันมาข้างพี่ตา
เออเอาพี่น้องเอาปล่อยเพิ่นเฮ็ดงานนวดกันไปกันครับนี่
เอาครั้งนี้ก่อน
ผมก็จะขออนุญาตขึ้นไปพักผ่อนในฟาร์มนะครับเนาะจั่งใดค่อยเจอกันครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
เจอกันครับผม
ครับผมครับ
<laughs>